มักปลาข่อใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเผากินปลาข่อใหญ่เผาปลาข่อใหญ่ เผาแล้วก็ต้ม นี่ใส่เครื่องครับผม ยัดตะไคร้ครับ ยัดตะไคร้ลงไป แล้วก็ ใบมะกรูดครับผม อ่าเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเผาแบบสูตรบ้านๆครับผม นี่ เผาสูตรบ้านๆครับผมบาดนี้ นี่มักขี้ตมมาแล้วครับเผาโอบขี้ตมพี่น้อง พี่น้องภาษีว่าเอาคือเห็ดแนวนี้นี่ สมัยพ่อสมัยแม่พาเห็ดแนวนี้ครับผมบัด นี่ครับ โอบขี้ตม
ชมพู่มากินปลาเผาตำบักย่อมมาเฮ็ดงานซอยน้ำแนง
ปลาเผาบ่มีหรอกเหลือปลาเผาตัวเดียวอยู่นี่ <laughs> ยังได้นำเขามาอีกยังจะพูดอีก ขนาดเราไปยังได้เอากลับอยู่
เอออหย่างแนวเขาเอิ้น
เผาปลา
เอา
เผาสูตร
เผาปลา
เกล็ดออกอยู่บ่นี่
โบราณ
บัว บัวแล้วเนาะ
มันเอาแบบไหนบ่นี่
แล้วก็ใส่ไฟ
ที่ต้มมาแต่พุ่นบ่นี่
ยังกูก็นำเขาเบิดตัวนี้ เผาปลาสูตรมักกี่ต้มครับพี่น้อง อ่ะ นี่ครับผมสูตรโบราณ อันนี้ก็หม้อต้มครับผม มื้อนี้เทิงต้ม เอาวางลง มื้อนี้มีเมนู ปลาเผา ปลาเผาขี้ต้มกับต้มปลาข่อใหญ่ครับพี่น้องผม นี่เครื่องก็เตรียมไว้เรียบร้อยละเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือนะครับผมน้ำกระข้างไว้เดี๋ยวจะมาปรุงพี่น้องมากินน้ำกันครับผม ครับพี่น้องผม ตอนนี้ปลาเผาเฮาก็กำลัง กำลังสิได้ที่แล้วครับผมปลาเผาโอบขี้ตม ปลาเผาโอบขี้ตมสูตรโบราณครับผม นี่ครับปลาประมาณโลกว่าตัวนี้ บัดนี้หม้อต้มเฮากำลังเดือดพี่น้อง เดี๋ยวใส่เครื่องเลยครับผม นี่แหละครับ เครื่องของเฮาก็มีหัวหอมมีตะไคร้มีใบมะกรูดครับผม บาดนี้เดี๋ยวเครื่องสมไปจัดเดี๋ยวสิจัดเครื่องสมมาครับผม นี่พี่น้องเครื่องสม มื้อนี้ต้มปลาใส่หมดแดงครับผม ว้ายหมดแดงกัดหมดแดงกัด นี่ครับผมพี่น้อง ใส่หมดแดงครับผมมึง โอ้ หมดแดงก้อยคน ไอ้เบิ่งมันโดนไรหมอ โอ้ยหมดแดงก้อยคนพี่น้อง <laughs>
ที่ว่ามันหยังเลย
มาพี่น้องมากิน
ฮะ
กินของง่ายน้ำกันครับผมบัดนี้
ฝรั่งมันเนียนเผาปลาใจดินมันอีหยัง
เผาปลาใส่ขี้ดินโพ่นเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
โทษนะครับบ่แม่นดินทรายกับว่า
เบิ่งเนี่ยเป็นยังไง พูดอ่ะเผาปลาใส่ขี้ดินโพ่นครับผม
อืม
แกะออกบัดนี้ แกะ
โทษนี่มันดินทรายครับ
อันแกะออกครับบัดนี้ นี่แกะออก นี่แกะพี่น้อง บาดนี้เนื้อปลามันก็สีสุกบาดนี้ สุกหอมครับผมบาด นั่น มันสีรุดออกมาแบบนี้พี่น้อง หนังสีรุดออกมาเหลือแต่เนื้อบาดนี้ โอ้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ดครับผม เอาเสือกระบอกว่าเผาปลาใส่อันนี้เด้อขี้ดินท่ามว่าซั่น ก็เลยลองเฮ็ดครับผม แจ๋วคือว่าอีดีมามาพี่น้องกินของกันบัด มามาพี่น้อง พูดอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้มปลาครับผมบัด ต้มปลาปลาเผา ปลาเผาขี้ตมโอบขี้ตมสูตรเอาเสือ สูตรราศีสไลด์ครับผม
อุ้ยต้มมดตัว
ต้มใส่ไข่มดแดง
โอ้ย
ต้มเบิดโต นี่เจ้าของสาเพิ่นเอา
สดไข่มดแดง
เอา ใส่เบิ้งแซ่บบ่ หันหน้าเบิ้งกันน่ะยกมือเบิ้งกันน่ะ
แซ่บ
แจ๋วยกมือยกโป้ยกโป้ เออเด็ดฮ่านี่ครับผมมามาพี่น้องฮะเขามากินน้ำกันคุณปลาเผาอบขี้ตม ฮดก็เคยกิน ข่อยก็ฮดก็เคยเด่น ขันเจ้าบ่บอกนี่ข่อยบ่เฮ็ด
มานั่งนี่เจ้า
แซ่บอ่ะโอ้ยยางแซ่บเลยมัน
เอา ผักซี่หอม
ผู้ใดอุ้ย
เอาซ่อนเอา
พอใส่มันแสบอันผักซี่หอมหอน
เอา ได้แล้วบ่ซ่อนเอา
อืม
ตำกล้วยเลย
อืม
เนื้อขาวจานผ่านอยู่ผู้ใด
กินตะบัน เพิ่นตำหน่อยแห้งเพิ่นตำกล้วยหน่อยแห้งที
ไปกินอิหยังหัวปลาเนี่ยมันกินโตมันสิ
หอมหัวปลามันหอมดี เอา
จะได้มันจือ
คนปลาหัวปลาเนาะ
ตัวเนาะ
เอาที่ละ
มาคน เอาส่วนเนี่ยมีส่วนบ่ผู้ใดบ่มีส่วนจะนั่งไห้เด้
ยังอีกเจ้า อ้าวซ่อนมีอยู่เอากิน
เจ้าอันก้อยปลาอยู่โอ้ก้อยไข่มดแดงอยู่วัด
เอิ้นตุ๊กตามากินน้ำเนี่ย
ในกวางคือ
เอิ้นตุ๊กตามากินน้ำเนี่ย
เออมันตีแล้ว
<laughs> มาตุ๊กตามากินเขาน้ำพอมึงบัดพอมึงจะเลื่อนอาหารมานี่สองมื้อละ
ปวดพอแน่ไม้ปวด พอใส่เนี่ยมาอยู่ใส่แล้วแล้ววะ
เอาเลยแต่ละคน
ตาก็อยู่เฮียนคนละ
ไม่เทศ
ลูกตาลเป็น อิสวะเป็น
เป็นบอกเป็นหัวหาขุนหัวขุนหัวปีขึ้นมาเป็นหัวก็ได้
กากำลังเลือด
จะไปเนี่ย จะจะหวง
เนี่ย เนี่ยเขานั่งคุยมาเดี๋ยวคุณท่วมไปก็ใช้
โอ้ยหมดปลาปีหน้าจะกินไหมเด้อบัดนี้
ถามมันใหญ่ก่อน
อยู่ดีไม่แห้งปีหน้าเฮ็ดกินไหม
แมน
เฮ็ดโตใหญ่ๆเฮ็ด
บ่บ่ ลงก่อนดอกให้ถามาลงพร้อมกันสิ
อืม
ไหนตอนนี้
บ่ไปหื้อดอกผักเกษตร
โอ้ย
มาลงคลิปอีกเนาะ
ที่บอกว่ามาหื้อผักเกษตรออกซอยกัน
บ่แม่นสะจริง
ว่าสิบ่ไปเศร้างานเศร้าเงยผู้เดียว
ปานนั้น
ว่ามีแห้งนี่ล่ะ
ก็ไปหื้อผักเกษตรเศร้างานเศร้าเงยหื้อผักเกษตรไปเศร้าเงย
เจ้าหลานเราขออนุญาตตำกล้วยกินมาเบิดมาเสียเพราะใส่พลังเสีย
บ่ตำใหม่
กินอยู่ได้ตำมันออกฝาดๆจักหน่อยเนาะ
ตำมาใหม่
เขากินก็บอกสีหอมเขาสีหอมห่อห่อ
บ่ว่างข่อยตำมันสมแต่บ่เงื่อมหลาย บ่เงื่อมก็ยังสนน้ำยางเนาะ
ยังสูงก็คือ
เฮ้ยปลาเผา
บ่เงื่อมหลายก็ดอกทั้งสม
แค่ไม่เอาเสือพูดอะ
อืม
โอ้ยพูดอะเนื้ออันพี่น้อง เนื้อขาวจานพัน หวานเป็นหวาน เนื้อหวานหวานใส่กับแจ่วไว้แป้งมันแจ่วเผ็ด
เด้อมาเด้อ บ่มีอันตั้งแต่ตำมาหุงตัว
มาหุ้งเอามาซื้อๆบ่ยำ
พอตำดอกมีพี่
ตำกล้วย
มันมีแจ่วมีหยังอยู่ อ่ะพี่น้องข้ามเขาตาเดียว
มาพูดบ่ได้เบิ่งบ่
ตาส่วนเด้อ
จักแล้ว
มาพูดมันบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์บ่
ก็สว่าส้มผู้บ่เบิ่งบ่ ส้มผู้ตอนมันเบิ่งอยู่
บ่เป็น บ่เป็นกลุ่มก็มัน
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นกลุ่มก็ส้มผู้เพิ่นน่ะ
อัน เรื่องมันก็สมบัติอันนั้นน่ะมันมีแต่ปัญหากันเรื่อยกับสมบัติ
บ่ คือบ่กดเพิ่มเพื่อนให้
ที่เดือดต้องส้มผู้ที่เดือด
เดี๋ยวมันเจียได้บ่ซื้อมือ เพิ่นมานอนเฮียนบ่เห็นไปเฮ็ดงาน
ไป
มันลงขีด
มันอยู่หันแล้วนำมัน
อย่าพาที่
ซ่อมอันซ่อมให้แม่อูอยู่เมื่อวานแม่อูซ่อม ซ่อมตู้เย็นบ่ ตู้แช่ใหญ่ๆเพิ่นน่ะนะ พออดว่าสองพันแม่อูว่าตายละกูว่า
ใส่กับแก้วไงพี่น้อง
โอ้พออดบ่ส่งมาสอง
หันซ้าย
อืมพอส่งมา
อืม
เรียนไปเอา
มันกูเดี๋ยวเมารถด้าอย่ากูเดี๋ยวเมารถด้า
เครื่องเงินพออด แขนคำเขาตาเหลือกไปไปหาหมอเด้อ ไปส่งโรงพยาบาลเด้อ
ต้มก็แซ่บเนาะ ออกสมพอดี
เอ้ยมาอ่ะปลาเผามันสิเย็นก่อน นี่ตัวล่ะ แม่นบ่ล่ะ มันลำปออุ่นๆ
เนี่ยตำกำลังแซ่บๆทำไม
กำลังพอดี เริ่มอาหารต้มปลา
มากินก็กินเบิดก่อนดิ
กินหลายๆอย่าไปยอมกิน
แม่แม่ยายกวาง ก้อยไข่มดแดงมาวัดเมื่อเช้าแล้วว่าซื้อโลละสามร้อย
เฮ็ดเนี่ยมาขายซ้ำหน่อยจังจ้ะบ่ขายพอสี่เส้นขายสาม
ฮะ สาม
เอาบาซื้อไปเลยเอาขาย
สามร้อย
โอ้ ปลาทู
แม่ยายกวางว่า
สามสี่โล
คันบ่ซื้อเขาว่าสิได้กินนะไว้สิไปแง่ให้กิน วันหนึ่งแง่แม่เป่งมาขาย เป็นแม่เป่งเลย
แห้งครับ
มันละห้อเลี้ยงกับกระดุน
มื้อเช้าเพิ่นขัวมาวัดอยู่ ใส่ฮอดแม่เป่ง
ผู้ใดมาขาย
ทั้งสี่ ทั้งสี่มันระบาดแม่ยายกวางซื้ออย่างเดียว แม่ยายกวางว่าแผนกซื้อ
เป็นไงแซ่บบ่ น้ำน้ำหมดมันได้ซื้อมาให้
ก็ว่าเดี๋ยวกินหลาย
น้ำกระติก
น้ำหมด
มันเดียด มันเดียดจะกินได้น้ำ ก็ไม่น้อยเนาะ สดตุ่มปลาก็นะ
พอขี่รถจนก่อนมาหารขี่รถแห้งมันวุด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 มัน
มาอยู่ที่กินเขาหลายตัวมาอยู่นี่ มาไถนาซอยนี่กินเขา
อัน อีหยังก็
นี่เพิ่งกินเขา
ซื้อเป็นปากกาอยู่ก็จะเอาก้ามาใส่ให้
ว่าอย่า
ข้าว
นี่คัน
เรามาขาว
ท่านบอกว่าเอาเสือบอกมาบัวมาจัดเด่น
ซื้อน้ำกินข้าวแซ่บมาให้กินกินแล้วว่าวอย่าว่าดูว่ามันขาดเลย
กับ ต้มปลาใส่ ต้มปลาใส่หมดแดงสูตรนี่สูตรราศีบ้านเพิ่น นี่จัดให้เลยบ้าน จัดให้ตาม
นัวบ่
สูตรราศีสไลด์สีไทยเกตแบบสูตรเอาเสือครับผม พี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนได้
มันบ่มีบักดันนี่บ้านเราบ่มีบักดันทั้งบ้านเขามีบักดัน
มากวานนี่นะห้างมดแดงเขาเป็นแง่
ปูแม่ปูปกติ
มันเป็นฮอร์โมนฮอร์
ปูฟังสา
ภาพ
เออแม่น
แต่พี่น้อง
ฟังตา
สูตรเผาปลาใส่ขี้ต้ม
แม่เขา
ทางเขามันฮอร์โมนมันมีเรียกบักดันน้ำฮอร์โมน
บ้านเฮาบ่
โอ้ยว่าเพิ่นเด็กหน่อยเจ้าเอารถไปใส่กับผมหมด เป็น
ดินข้ามมันก็มีอย่างนั้นเนาะบ้านเขามันมันมี
เจ้า เจ้าเดียวหน่วยน้อยๆหน่วยปูดๆก็มี
แล้วร้อยเอ็ดกับบ่บักดัน บ่มีแต่เฮาดันบักแก้วมีเบิด
มันบ่เกิดบ่เฮา
บักแก้วก็หลาย
ซื้อมา
บ้านเฮาบ่มีบ้านเฮา
ซื้อมาปลูกไม่เสียดายบ้านเฮา
ฟัง
เฮามีแต่ปลูก
ฟังตาไผมันเนี่ย
เดี๋ยวเขายกกระดูกปลูกก็
มึงเจียวจังโลกกูจะเอามาให้ เดี๋ยวนี้ บักดัน
ดัน
คือย่านแต่มึงใส่ต้มปลาหน่วยเดียวนี่ย่านจะโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าสมสมสม
บ่ว่าถึงว่าเขาเจ้าเขาเจ้าก็ดองขายเนาะออกมามันมี
ทางนั้นไม่น้ำตุ้ยบอกไปเอา
อันบอกว่าผู้ใดแท่งเอียนเป็นก็ สบายเลย อยากกินเอียนก็ได้กินแล้ว
เจ้าอยากเจ้ากินอยู่
ทางบ้านข่อยหน้าว่าเบิ่งทางบ้านข่อย
เอาปลาก็ต้ม
เอามาบริ
ปลา
มันเป็นหอมเป็นหนามข้ามบอกจังซี่เพิ่นเป็นนั่นผู้เฒ่าเพิ่นฮู้เพิ่น เพิ่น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 แท่ง
นี่เป็นเขาเล่นยาล่ะ
อืมแต่พูดมันนะ
แต่เขาเลี้ยงอะ แถวสุรินทร์